ตอนนี้เราเป็นเหมือนเดิมอยู่หลายปีแล้วใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ก็แบบเดิมนะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เราก็เปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นที่เก่งขึ้นในด้านนั้น Don't be the same, be better. โอเค อย่าเป็นเหมือนเดิม บางทีเราบอกว่า เฮ้ย I hope you be the same ฉันหวังว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนเดิมนะ จริงๆแล้วถ้าให้กำลังใจตัวเองเนาะ Don't be the same บอกเลยไม่ ฉันจะไม่เป็นเหมือนเดิม ฉันจะเป็นดีกว่าเดิม เป็นแบบว่าแบบไหนเวอร์ชันไหนเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิมนะคะ Be better. Better นี้นะครูนุชก็แชร์หลายวิดีโอมากๆเลยนะคะ Better แปลว่าดีกว่า โอเค ไม่ใช่ gooder นะคะ Be better แปลว่าจงเป็นดีกว่าเดิม จงเป็นฉบับที่ดีกว่านะคะ ดีกว่านั่นเอง Don't be the same, be better นะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราเป็นเหมือนเดิมอยู่หลายปีแล้วใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ก็แบบเดิมนะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เราก็เปลี่ยนตัวเองนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นที่เก่งขึ้นในด้านนั้นที่เราอยากจะไปสู่เส้นทางนั้น หรือไปสู่ความประสบความสำเร็จด้านนั้นนั่นเองนะคะ ก็ don't be the same, be better โอเค เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ.